คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมสมบัติผู้จิ๋วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ AMBRUAY168 นะครับมา ก็เป็นเกมที่คนดูขอเข้ามานะครับ ส่วนตัวผมก็นานๆทีจะเข้ามาเล่นนะครับ รอบนี้ก็มีเข้ามาที่ 2,000 แล้วกันคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอเริ่ม bet 40 ไปก่อนนะครับ มาเดี๋ยวใส่ auto ด้วยสัก 30 รอบนะครับ เกมนี้บอกเลยว่าผมไม่ค่อยมีดวงจริงๆนะ <laughs> คือเข้ามาเล่นทีไรคือไม่ค่อยจะรอดนะคุณผู้ชม เป็นเกมที่เข้ารอบหมุนฟรีเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าโอกาสที่มันจะได้เยอะก็คือ น้อยมากนะครับ ถือว่าเป็นเกมที่เกลือพอสมควรนะท่านผู้ชม มาไหนๆก็จัดเพื่อคนดูละ มาดูว่ารอบนี้ทุน 2,000 จะปั้นได้หรือเปล่านะครับ รอดไม่รอดยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะปั้นยากหรือเปล่านะ <laughs> มาโอ้หน่อยเพื่อน โอ้โห ออโต้หมดไปแล้ว 9 รอบครับท่านผู้ชมก็ยังนิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าปั้นได้กำไรก็ยังไงก็จะเลิกนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ผมจะลุย bet 40 ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวปั้นได้กำไรเยอะก็ค่อยขยับ bet แล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่อยากจะห้าวเท่าไหร่นะ <laughs> ใกล้สิ้นเดือนแล้วอาจจะ ก่อนจะสิ้นใจไปนะท่านผู้ชม มาไหลต่อเพื่อน ได้เปล่า เคแถว2จัดไปครับท่านผู้ชมไวมาพอดีนะครับ เชื่อมไปดิเพื่อนนั่นแหละสวย ไหลไปยาวๆ มาต่อเบ้า ยังต่ออยู่นะครับ คิวแถว3เขาเป็นเคแทนนะครับ คิวมาเบ้าแถว3โอ้โห ไม่มาครับท่านผู้ชมโอเคได้มาที่250นะครับ ลุ้นต่อแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ถือว่าตามทุนไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม กำไรยังไม่มานะครับ <laughs> จะรอดหรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าเกมไหนถ้าผมเล่นแตกแล้วผมจะกลับไปย้ำบ่อยมากนะครับ แต่ว่าถ้ากลับไปย้ำแล้วมันเล่นไม่แตกก็ จะเว้นช่วงไว้สักพักแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นใหม่นะครับ ไหลมาเพื่อนสวยเข้าลาย A ครับท่านผู้ชมแม่งมาว่ะ เอาแล้วไง scatter 3ตัวครับมีลุ้นนะครับ มาเบ้า โอ้โห เอาหน่อยเพื่อนแค่ตัวเดียวแค่นั้นแหละ ตัวนี้ว่าจะมาหรือเปล่านะท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผมโอ้โหแม่งมาว่ะ โอเคครับท่านผู้ชม มาลุ้นฟรีเกมกันต่อนะครับหมุนฟรี15รอบนะครับรอบหมุนเยอะมากนะครับ มาดูว่าจะเกลือหรือเปล่านะ เข้าเบส40นะฮะท่านผู้ชม ถ้ารอบนี้แตกได้กำไรก็อาจจะเลิกก็ได้นะท่านผู้ชม ฝั่งขวามือผมนี้ก็จะเป็นตัวคูณนะครับ ถ้าคอมโบไหลต่อเนื่องก็มันจะเพิ่มตัวคูณให้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มคูณเป็น4แล้วนะท่านผู้ชม เบส40นี้ก็อาจจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเราต้องเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆนะฮะ ให้มันตุ้มทีเดียวนะ <laughs> มา ตอนนี้เหลือที่13รอบสุดท้ายนะครับ โอเควายโผล่ครับท่านผู้ชมมาเบ้าโอ้ยสวยแม่งได้ว่ะเอาแล้วไง 5,000 ครับท่านผู้ชมต่อเป้า10มาครับเอาดี เอาดิเพื่อน ไหลไปยาวๆครับผมโบ๊ะบ้าโอ้โหให้มันได้แบบนี้ครับท่านผู้ชม มา ดูดิว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับโอเค ได้มาที่ 7,478 นะครับดอกนี้ชื่นใจมากครับท่านผู้ชม มาลุ้นต่อนะครับโอ้โหเหลือตั้ง12รอบนะครับ ยังมีโอกาสได้ลุ้นเยอะอยู่นะขอให้ไม่พลาดจนเกินไปแล้วกันท่านผู้ชม บางทีเกมไหนที่มันเข้ารอบหมุนเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าน้อยมากนะครับที่มันจะจ่ายเยอะนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะฮะบางทีก็ขึ้นอยู่ที่จังหวะแล้วก็ดวงด้วยนะ <laughs> มา10รอบสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับดวงผมหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ดวงก็ขึ้นขึ้นลงลงนะท่านผู้ชมแต่ว่าเกมไหนถ้าแตกได้กำไรก็เลิกครับผม โอเคไหลต่อเพื่อน ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น16แล้วนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ ขาดคิวแถว2อ่ะไม่งั้นนี่ไปต่อได้อยู่นะท่านผู้ชมไหลกำลังมันอยู่นะครับมา6รอบสุดท้ายครับ ตอนนี้เราก็ได้วินแตกหมื่นแล้วนะฮะท่านผู้ชม มา ต่ออยู่หรือเปล่า 2 รอบ เอาหน่อยเพื่อน ไหลไปครับ 10 มา มีอะไรต่อเปล่า คิว แถวแรก โอ้โห โอเคสวย โอ้โห ดอกนี้แม่งมาว่ะ เอาแล้วไงท่านผู้ชม ต่ออยู่หรือเปล่า เข้าลายเคครับ มา โอเคครับผม โอ้โห รอบนี้ได้มาที่ 9,200 นะครับ รอบสุดท้าย พลาดไปได้ครับท่านผู้ชม มา รวมยอดครับผม หมุนฟรี 15 รอบนะครับ โอ้โห ตอนนี้ก็แตก 20,000 แล้วนะครับ โอเค ผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม เอาทุนเข้ามา 2,000 นะครับ ตอนนี้ก็แตกประมาณ 21,000 นะครับ โอ้โห เกือบ 10 เท่าเลยนะครับ ใครจะไปต่อก็บ้าแล้วนะ <laughs> ได้กำไรขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวออกไปหาเกมใหม่ต่อแล้วกันนะครับ ก็ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ